อิหร่านโต้ตอบสหรัฐอย่างเป็นทางการใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีฐานทัพอากาศในกาตาร์ อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารในเตหะรานต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ กองทัพอิหร่านได้ปฏิบัติการโต้ตอบสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ใช้เครื่องบินรบเชิงยุทธศาสตร์ B2 จำนวน 7 ลำ เข้าทำการโจมตีสถานีวิจัยด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน ในช่วงวันที่ 22 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมา ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับ เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน ระหว่างวันที่ 23 และ 24 มิถุนายน 2025 อิหร่านได้ปฏิบัติการโต้ตอบสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ โดยการใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์ ฐานทัพแห่งนี้มีชื่อว่าอัลอูเดอิด ระหว่างปฏิบัติการโจมตีกองทัพอิหร่านก็ได้มีการเปิดเผยคลิปภาพบอลลิสติกมิสไซล์จากอิหร่านที่ถูกปล่อยออกจากฐานยิงในอิหร่าน เมื่อบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านพุ่งทะยานไปยังน่านฟ้าของกาตาร์ที่โดฮานั้นมีรายงานว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกาตาร์ก็พุ่งทะยานออกจากฐานยิงทำการสกัดกั้นบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่าน ระหว่างที่อิหร่านปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์ โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ติดตามสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิด นี่เป็นจังหวะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกาตาร์พุ่งทะยานเข้าสกัดกั้นบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านครับ หลังจากนั้นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ออกประกาศว่า อิหร่านได้ทำการโต้ตอบสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการโดยการใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์สำหรับการโต้ตอบในครั้งนี้อิหร่านได้ใช้มิสไซล์จำนวน 14 ลูก 13 ลูกพุ่งทะยานเข้าไปและถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของกาตาร์สกัดกั้นไว้ได้ อีกหนึ่งลูกที่เหลือได้พุ่งทะยานไปยังทิศทางที่ไม่มีเป้าหมายที่สำคัญจึงปล่อยไป ทรัมป์ได้บอกว่าการที่อิหร่านได้ใช้มิสไซล์โจมตีฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์ด้วยก็ไม่มีใครได้รับผลกระทบ ทรัมป์ยังได้บอกด้วยว่าในครั้งนี้ขอบคุณอิหร่านที่ได้แจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้า หมายความว่าอิหร่านแจ้งไปยังสหรัฐอเมริกาล่วงหน้าว่าจะทำการโจมตีฐานทัพอากาศในกาตาร์ ทรัมป์ยังได้กล่าวขอบคุณกาตาร์ ที่ได้สกัดกั้น missile ของอิหร่าน และทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ การที่ทรัมป์ได้กล่าวว่าขอบคุณอิหร่านที่แจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้า สิ่งนี้ทำให้ดูเหมือนว่าอิหร่านก็มีความประสงค์ที่ไม่อยากให้ใครได้รับบาดเจ็บ และไม่อยากให้ใครต้องสูญเสีย บางทีอิหร่านสามารถเข้าสู่สันติภาพในเวลานี้ และสร้างความกลมเกลียวในภูมิภาค และทรัมป์ได้บอกว่าก็อยากให้อิสราเอลทำแบบเดียวกันด้วย ในระหว่างที่อิหร่านได้ใช้ ballistic missile โจมตีเข้าไปยังฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ในช่วงเวลานั้นเองครับประชาชนในเตหะรานได้ออกมาเฉลิมฉลองชัยชนะ มีการขับรถมอเตอร์ไซค์รวมทั้งชูธงไปในกรุงเตหะราน และในจังหวะเดียวกันนั้นเองครับในระหว่างที่อิหร่านปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์ กองทัพอากาศอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารในกรุงเตหะรานด้วย มีเสียงระเบิดอย่างรุนแรงเกิดขึ้นหลายจุดในกรุงเตหะราน รวมทั้งระเบิดที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่คาดว่าคงจะเป็นการใช้โดรนคามิกาเซ่หรือ missile ขนาดเล็ก อิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในช่วงเวลาเกือบเที่ยงคืนและเลยเที่ยงคืน ล่วงเลยเข้าสู่วันใหม่ 24 มิถุนายน 2025 ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนเฮอร์แมส 900 ของอิสราเอล ร่วงหนึ่งลำในพื้นที่กรุงเตหะราน การโจมตีเกิดขึ้นจนถึงเวลาตี 3กว่าๆครับมีรายงานว่านักวิทยาศาสตร์ของอิหร่านเสียชีวิตไปหนึ่งนาย ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้ระบุว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งเป็นการถูกโจมตีโดยการใช้โดรน แหล่งข่าวในท้องถิ่นของอิหร่านได้รายงานว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นเป็นชุดๆในพื้นที่กรุงเตหะราน ส่วนในพื้นที่คาราต มีรายงานว่าเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงต่อเนื่อง ทางด้านอิหร่านได้ออกมายืนยันว่าการที่ได้ใช้ ballistic missile โจมตีเข้าไปยังฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์ในช่วงก่อนเที่ยงคืนที่ผ่านมา ballistic missile 3ลูกพุ่งทะยานเข้าใส่ฐานทัพอากาศของสหรัฐ แต่ว่าทรัมป์ก็ได้ประกาศไปแล้วว่า ไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ดังกล่าว ส่วนในประเทศอิรักนั้นมีรายงานว่าหน่วยต่อต้านอากาศยานของอิรักได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ ที่พุ่งเป้าโจมตีฐานทัพทาจิในพื้นที่ทางตอนเหนือของกรุงแบกแดดไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้เปิดเผยคลิปภาพการปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ศูนย์บัญชาการสำนักงานใหญ่ของ IRGC หรือกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่านเมื่อวานนี้ 23 มิถุนายน 2025 รวมทั้งสถานที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของ IRGC ด้วยครับ การระเบิดอย่างรุนแรงเกิดขึ้นหลังจากที่เครื่องบินรบของอิสราเอลบินเข้าไปทำการโจมตีด้วยระเบิดที่มีความแม่นยำสูง พื้นที่สำคัญทางทหารของ IRGC และกองทัพอิหร่าน 7 พื้นที่สำคัญถูกโจมตีครับ นักบินของอิสราเอลนำเครื่องบินบินเข้าไปในพื้นที่ระยะที่เหมาะสมจากนั้นได้มีการปลดปล่อย ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงพุ่งทะยานเข้าใส่ อาคารหรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับ กองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่านและกองทัพอิหร่านถูกโจมตี ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้คาดว่า คงส่งผลให้ฝ่ายกองทัพอิหร่านมีการสูญเสียบุคลากรคนสำคัญทางทหารหรือสูญเสียกำลังพลไปไม่น้อยครับ ซึ่งตามการรายงานจากฮานยานัฟทาลีนักข่าวทหารอิสราเอลได้รายงานว่า ฝ่ายกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่านและกองทัพอิหร่าน มีการสูญเสียกำลังพลไปหลายร้อยนาย การโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารในอิหร่านเมื่อวานนี้เกิดขึ้นทั้งในตอนเช้าและในตอนเที่ยงครับ แต่ว่าในตอนเที่ยงนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายอย่างหนัก ส่วนการโจมตีในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 23 และ 24 มิถุนายน 2025 และในเช้ามืดของวันนี้ครับ ยังไม่มีการรายงาน พื้นที่ว่าอิสราเอลโจมตีเข้าใส่พื้นที่ตรงไหนบ้าง และในเช้าวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 กองทัพอิสราเอลได้ประกาศให้ประชาชนชาวเตหะรานได้อพยพออกจากพื้นที่ที่เป็นฐานทัพ หรือเป็นหน่วยงานของกองทัพอิหร่านเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเพราะว่าอิสราเอลจะเข้าทำการโจมตีพื้นที่เหล่านี้ กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยคลิปภาพหลังจากที่เครื่องบิน B2 Spirit ของสหรัฐอเมริกา บินออกไปปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่สถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านในช่วงวันที่ 22 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมา แต่ว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สหรัฐอเมริกาเพิ่งจะมีการเปิดเผย คลิปภาพระหว่างที่เครื่องบิน B2 Spirit ของสหรัฐอเมริกา 7 ลำได้บินออกจากฐานทัพไวท์แมน ในรัฐมิสซูรีประเทศสหรัฐอเมริกา บินออกจากฐานทัพในสหรัฐอเมริกา มุ่งหน้าตรงไปยังตะวันออกกลางและบินเข้าไปทำการ หย่อนระเบิด GBU 57 Bunker Buster เข้าใส่ สถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านทั้งนาตันส์รวมทั้งฟอร์โด ส่วนสถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ในอิสฟาฮานนั้นมีการใช้ มิสไซล์ที่มีชื่อว่าโทมาฮอค จำนวน 30 ลูก ส่วนเครื่องบินรบเชิงยุทธศาสตร์ B2 จำนวน 7 ลำนั้นได้หอบหิ้วเอาลูกระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ ลำละ 2 ลูก บินเข้าไปแล้วปลดปล่อยบังเกอร์บัสเตอร์เข้าใส่สถานีวิจัยนิวเคลียร์ใต้ดิน ฟอร์โดจำนวน 12 ลูก ส่วนอีก 2 ลูกหย่อนใส่สถานีวิจัยนิวเคลียร์ ในนาตันส์ นักบิน B2 Spirit ของสหรัฐอเมริกาใช้เวลาประมาณ 38 ชั่วโมงในการเตรียมการปฏิบัติภารกิจทั้งบินไปและบินกลับ นี่เป็นจังหวะที่นักบิน B2 Spirit นำเครื่องบินรบ B2 Spirit บินกลับไปยังฐานทัพอากาศในมิสซูรีสหรัฐอเมริกาครับ ไม่มีการเปิดเผยในระหว่างที่มีการปลดปล่อย GBU 57 เข้าใส่พื้นที่สถานีวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่าน คงจะมีวัตถุประสงค์เพียงแค่เปิดเผยให้เห็น B2 Spirit บินไป ปฏิบัติการและบินกลับครับ ให้เห็นเฉพาะบินไปและบินกลับ ซึ่งอาจจะเป็นการเปิดเผยให้เห็นว่านักบินของสหรัฐอเมริกาที่ได้นำเครื่องบิน B2 Spirit ทั้ง 7 ลำ ไปทำการโจมตีเป้าหมายสำคัญในอิหร่าน สามารถบินไปและบินกลับด้วยความปลอดภัยภารกิจเสร็จสมบูรณ์ สถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านสำคัญ 3 แห่งถูกทำลาย นั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้อิหร่านต้องมีการโต้ตอบสหรัฐอเมริกาในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนเที่ยงคืนครับ คือการใช้บอลลิสติกมิสไซล์ จำนวน 14 ลูก 14 ลูกนี้ก็ เป็นจำนวนที่เท่ากันกับที่ B2 Spirit ได้นำ GBU 57 14 ลูกไปโจมตีเข้าใส่สถานีวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่าน ส่วนอิหร่านก็ใช้บอลลิสติกมิสไซล์ 14 ลูกโจมตีเข้าใส่ฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา ในกาตาร์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ แต่ว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกาตาร์สามารถสกัดกั้นไว้ได้จำนวน 13 ลูก อีกลูกหนึ่งก็ล่องลอยไปเพราะว่า ไม่ได้พุ่งทะยานไปในทิศทางที่สำคัญ ในเช้าวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 ก็ ต้องจับตาดูอิหร่านต่อไปครับว่าทางอิหร่านได้ประกาศว่าถ้าอิสราเอลยังคงปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่อิหร่าน เกินตี 3:30 ในเช้าวันนี้อิหร่านจะทำการโต้ตอบอิสราเอล ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับสวัสดีครับ